สวัสดีค่ะพบกับแอดมินยูอาแห่งเพจ GPS MUSIC อีกแล้วนะคะ วันนี้พบกันทั้งทีมันต้องพิเศษแน่นอน เพราะว่าแอดมินนำกีตาร์โปร่งไซส์ 41 นิ้วมาจัดโปรโมชั่นพิเศษ ตัวนี้ราคาเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นสำหรับกีตาร์โปร่ง 41 นิ้วนะยี่ห้อ Intrend Music ดูโลโก้โลโก้มันอาจจะมองไม่ค่อยชัดมากนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างโฮโลแกรมนี่ก็ Intrend Music เด้อตรงนี้มันค่อนข้างจะโฮโลแกรมอะค่ะ มันอาจจะเล่นไฟไปนิดนึง มันจะเล่นไฟแบบตรงนี้เลย นี่นี่มาเล่นไฟความเล่นไฟมันยิ่งใหญ่มากเลยนะคุณพี่บอกเลยว่าตัวนี้น่ารักมากดีไซน์แบบนี้ราคาไม่ถึง 2,000 บาทหาที่ไหนไม่ได้แน่นอน ไม้หน้าตัวนี้นะคะ body ไม้หน้าตัวนี้เป็น spruce นะคะ สวยงามมากไม้มันเนียนมากจริงคุณพี่มันเนียนแบบนี้จริง ๆ เราไม่ได้ ปรับแต่งรูปอะไรอย่างใดทั้งสิ้น ที่เห็นในรูปมันเนียนแบบนี้จริง ๆ ในคลิปก็เนียนแบบนี้จริง ๆ ไม้ข้าง ไม้หลังเป็นมะฮอกกานีนะคะ คอมะฮอกกานีส่วน fingerboard เป็น rosewood ลูกบิด 2 ชั้นกีตาร์จาก GPS Music ทุกตัว มีมาตรฐานและคุณภาพดีใช้ได้อย่างแน่นอนค่ะ เราไม่เพียงแต่จะส่งฟรีนะ เรามีของแถมด้วย กระเป๋ากีตาร์คุณพี่ต้องได้ pick กล่อง pick ประแจขันคอ และตารางคอร์ดเด้อเราแถมตารางคอร์ดเลยนะคะรุ่นนี้เราแถมตารางคอร์ดบอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆร้านเรามีการอัปเกรดอยู่ทุกวันนะคะ ซึ่งตัวนี้ที่แอดมินหยิบมา เป็นรุ่นโป่งไฟฟ้า โป่งไฟฟ้าจะเพิ่มอีกแค่ 1,000 บาทนะคะ คุณพี่จะได้โป่งไฟฟ้า โป่งไฟฟ้าแล้วก็จะแถมถ่าน EQ ให้ด้วยนะคะ ไม่เพียงแต่โป่งไฟฟ้าเพิ่มอีก 1,000 แล้ว เรามีอีก step up นะคะ ตัวนี้ 2,990 ใช่ไหม เรามีเพิ่มอีก 1,000 บาท คุณพี่ได้แอมป์10 วัตต์พร้อมกับสายแจ็คเสียบพร้อมเล่นทันทีเลย โปรโมชั่นเยอะแยะมากๆจริงๆ ฟังช้าๆช้าๆอีกครั้งนะคะสำหรับตัวนี้กีตาร์โปร่ง Intrend Music 41 นิ้วโปร่งธรรมดาราคาโปรโมชั่น 1,990 บาทเท่านั้น ถ้าคุณพี่เพิ่ม 1,000 บาท คุณพี่ได้ตัวโป่งไฟฟ้า 2,990 บาท ถ้าคุณพี่เพิ่มอีก 1,000 บาทขึ้นไป ก็จะได้เป็นแอมป์10 วัตต์และสายแจ็คให้คุณพี่พร้อมเล่นเลย มันจะมีราคา 1,990 บาท 2,990 บาท และ 3,990 บาท ใครเอาตระกูล Intrend Music ไปยังไงก็คุ้มค่ะ เพราะว่าเราเซลล์คุ้มมากแน่นอนจริงๆค่ะ โอเค ไม่พูดมากแล้ว ไปฟังเสียงกันเลยดีกว่า